ม พี่โอไม่ค่อยกินเนื้อค่ะนั่นแหละพี่โอระวังตัวเด้อนะคะแล้วก็นะคะนี่แหละอุบัติเหตุนะคะทุกคน ป้องกันนะคะแล้วก็นี่แหละ เฮาบ่ได้ชนเขาเขาก็มาชนเฮาก็มีเด้อพี่โอเอาตาตาหนูเริ่มเบลอแล้วบัด บ่สิบ่ได้ใส่แว่นบ่บัด ตาเริ่มเบลอแล้วเด้เพราะว่าเริ่มแสบตานะคะทุกคนแสงแสงทั้งแสงไฟแล้วก็แสงกล้องเด้แสงกล้องแสงเข้าเฮาจ้องโดนๆมันก็สิเป็นตาลายมัวๆนะคะทุกคนพี่โอไม่ค่อยกินเนื้อนะคะพี่ชายเจ็บ โอ้พี่โอ โอ้ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่โอเด้อ นะคะ โอ้ป้ากระเด็นออกจากรถไหมเธอ เออ เออเป็นแต่เจ็บอยู่โอ้ยมองมาแล้วขนลุก ขอให้นะคะพี่โอรักษาสุขภาพเด้อนะคะ นี่แหละเขาบ่มาชนเฮาเขาเอ่อเฮาบ่มาชนเขาเฮาบ่ได้ชนเขาเขาก็มาชนเฮานะคะโอ้ย นะคะขอให้นะคะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อพี่โอเด้อ นะคะ ปลอดภัยปลอดภัยเด้อพี่โอเด้อเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะพี่โอ เราอยู่โรงพักเราก็ยังแวะเวียนเข้ามาอยู่ขนคิงลุกเลยไม่บอกมา ยายใส่แว่นตามาเนี่ย ยายใส่แว่นตาเลยจะเป็นเป็นอีกแบบนึงได้บาทเนี่ย <laughs> แล้ว สรุป อืมกระเด็นออกจากรถ ย่านคักเนาะ อืมเขาบอกว่าชน อืมอยู่ในรถกระเด็นออกจากรถ โอ้ยรถกระเด็นออกจากรถ โอ้ยเสีย แสบตานี่มันมาตาตาแดงเลยไหม ตาแดงเลยนะคะ ดูตาตัวเองในกล้องตาแดงเลยเนี่ย โอ้ต้องเรียกตาใส่กล้องตัวนี้ค่อยสิแจ่ม เออต้อง <laughs> ต้องจ้องกล้องนะโอ้กล้องทั้งชิ้นนี้ก็มีตัวนี้ ต้องจ้องกล้องใส่ ตาใส่กล้องมันค่อยสิแจ่มเอาจั่งซั้นบ่ ขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงตาข้างบนนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่แมวนะคะขอบคุณพี่โอนะคะ ขอบคุณคุณแม่หมูนะคะนอนหลับแล้วแต่ว่าเราจะยังจอดไว้ให้นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณไหว้นะคะ แม่สาวนะคะ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวทุกคนมันสิเลือได้บัด กินน้ำหลายว่า มันเลอะมันเลอะออก เราไม่ได้ขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มนะคะทุกคนแต่เราขึ้นช่วงประมาณ นะคะ ช่วงประมาณห้าทุ่ม ช่วงประมาณห้าทุ่ม ต้องจ้องกล้องบ่เหรอเนาะต้องจ้องกล้อง จ้องเพราะว่าตาแดงแล้วเฮ้ย ตาหนูเริ่มแดงแล้วนะ แดงอีหลีเด้อ อ่า จ้องกล้องใส่ อ่าตาเริ่มแดงแล้วเนี่ย อืม อืมเอาตาตาขึ้นหน่วยใหญ่แต่ตาเพิ่งเห็นหน่วยตาเจ้าของ เพิ่งเบิ่งเบิ่งกล้องชัดๆเพิ่งเห็น ตาขึ้นหน่วยใหญ่ มันจะทะลุนอกจอไปนะ อ่า ไม่ดูอะไรดูหน้าดูตาตัวเองนะคะ ใครอยู่ข้างบน ก็ลงมาเด้อไม่ยังดอกที่เบิ่งนะคะ ทุกคนเราอาศัยกล้องข้างข้างหน้านะคะ ดูดวงตานะคะทุกคนมามันแสบตานะคะ แล้วก็มัน ตาแดงนะคะ ทุกคนเราอาศัยกล้องข้างหน้านะคะ บ่เบิ่งกับไอ้นี่นะคะ ทุกคน